อยู่ในเว็บของ Zombierush นะครับผมวันนี้นะฮะผมอยู่ในหมวดหมู่ของ Dragon Ball Legends นะครับผมซึ่งขออภัยที่ไม่ได้ทำคลิป Dragon Ball Legends นานมากๆนะครับผมเพราะว่าหนึ่งด้วยเนี่ยผมไม่ค่อยว่างนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไม่สะดวกหลายๆอย่างเนาะวันนี้เราอยู่ในเว็บของ Zombierush นะครับผมก็ Zombierush เนี่ยก็จะมีบริการนะครับผมสุ่มรหัสต่างๆนะครับผมมีสินค้ามากมายแล้วผมไม่ว่าจะเป็นเกม One Piece Bounty Rush นะครับผม One Piece 13 Cruise Brave Soul Dragon Ball Legend Black Clover M Solo Leveling Dragon Ball Dokkan Battle นะครับผมแล้วก็ Seven Deadly นะครับซินแล้วก็เกมที่เพิ่งมาเปิดใหม่ Jujutsu Phantom Pass นั่นเองแต่เราวันนี้นะฮะผมเราอยู่ในหมวดหมู่ของ Dragon Ball Legends นั่นเองเมื่อเราเข้ามาในหมวดหมู่ของ Dragon Ball Legends แล้วนะครับผม Dragon Ball Legends เนี่ยครับผมก็จะมี 2 ระบบนะครับผมตั้งแต่ระบบของ Android และก็ระบบของ iOS 2 ระบบนี้ถ้าเราใส่หรือซื้อ ID ที่ไม่ตรงตามระบบเพชรเราจะหายทันทีเลยนะครับผมไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนาะก็ผมใช้ Android นะครับผมก็จะมาสุ่มเมื่อเรามาหน้าสุ่มแล้วนะครับผมก็ไม่รู้นะผมตอนนี้ผมมีกี่ point นะผมเพราะผมก็เติมไปเมื่อกี้นะโอเคเดี๋ยวผมสุ่มสัก 100 ก่อนเองเปิดประเดิมไปโป่งซิกดีนะครับผมปั้มเรียบร้อยนะครับผม จะได้หรือเปล่าโอเค เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคเหมือนจะได้มา1 ID ไปโอเค101ก็ได้ ID แล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยว่าเราจะได้กี่เพชรนั่นเองไปฮะท่านผู้ชม
แล้วก็เข้ามาสู่ในด้านของเกมแล้วก็ Ball Legends เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมมีงบอยู่ประมาณ 57,280 เพชรนะครับผมตู้นี้นะครับผมเป็นตู้ของโกฮังนะครับผมตัวสวิตนะครับผมข้างตู้ก็จะมีโบลี่แปลงร่างด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็มีพี่ออยของเรานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวนี้พี่ออยเราเนี่ยมีกระแสนิยมมากเลยนะโอเคเราเริ่มมาเลยดีกว่าก็ถ้าเราได้ประมาณสัก2ตัวเราก็จะหยุดแล้วกันนะครับผมคลิปมันเดี๋ยวคลิปมันยาวนะแต่พอดูได้นะครับผม มาถึงตาแรกก็ได้เลยนะครับผมหมายเลข18ตัวแรกนะถือว่าเปิดสวยนะครับผมได้ตัวหน้าตู้มานะครับผมโอเคข้ามไป โอเคเป็นทรังนะครับผม โอเคเป็นออยร่างเก่านะ โอเคเป็นทรังอีกแล้วนะครับผม แล้วใครอีกโอ้โหเป็นเบจิต้านะครับผมมาครบเลยนะครับผมวงตระกูล โอ้โห เป็น Legend Limited นะครับผมโอ้เป็นโบลี่นะครับผมโบลี่แปลงร่างนะครับผมค่อนข้างที่จะดีอ้าว Legend Limited ตัว โอเคเป็นทรังนะครับผมโอเคถือว่ารอบนี้นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมเพราะว่าได้ LF 2ตัวแล้วก็เป็น LF ที่ เขาเรียกท่านผู้ชมผม เป็นตัวละคร LF ที่ค่อนข้างที่จะดี1ตัวนะผมและอีกตัวนึงก็เอาไว้แบบสะสมเนาะ โอเคยันจากโก้นะครับผมเป็นโก้โลกนะครับผมมีลุ้นนะครับผมตัวหน้าตู้นะครับผมแล้วก็ข้างตู้นะดูโผนะครับผมสีอะไรภูลุงเป็นซุปเปอร์ไซย่านะผมไปฮะยอ โบลี่ป่ะ อ๋อไม่ใช่โบลี่ฮะกูตายนะซุปเปอร์ไซย่า3หมัดมังกรต้มไปข้ามไปเลยเพิ่มเป็นโกฮังนะครับผม เติบเป็นไอยำฉา แล้วก็ Legend Limited นะครับผม เรียบร้อยนะครับผมซุปเปอร์ไซย่าโกฮังแล้วก็ทรังวัยเด็กนะครับผมเรียบร้อยนะผมออกมาที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับตัวหน้าตู้ของเรานั่นเองนะครับผมออกมาตัวแรกเลยนั่นเองนะผมเราก็ไปจัดอีกสักตัวหนึ่งเลยละกันนะครับผมคลิปนี้เราไม่ได้จบง่ายๆนะท่านผู้ชม1ตัวนี่มันเล่นไม่ได้นะครับผมมันต้อง2ตัวนะครับผมสองตัวขึ้นไปละกันอะไรเงี้ย มาอีกแล้วนะครับผมยันจากโก้นะครับผมแล้วก็โลกนะครับผมจัดไปฮะเติบเติบเติบตานี้จะเป็นโบลี่หรือเปล่าภูทองนะครับผมไม่เป็นซูเปอร์ไซย่ามีโอกาสแน่นนะโบลี่มาแล้วนี่เองนะครับผมลุ้นก็คือกระจกแตกนะครับผมเพื่อที่จะการันตีนะครับผม แต่คือมันได้กับตัวละครLegend Limited 1ตัวแน่นอนครับตานี้ โอเคต้องดูว่ากระจกแตกหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะโดนแอนิเมชันนะครับท่านผู้ชม ไปฮะนี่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  โซล่านะครับผมปจ้าต่อย ปุ้ม เป็น Legend Limited โอ้โหโบลี่นะผมก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับผม
ภูลุงอีกแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นนางซูเปอร์ไซย่านะครับผม โบลี่ไม่มานะครับผมเสมอปะ อ๋อชนะนะครับผม ไม่ใช่นะ Legend Limited เป็น โอ้โห Ultimate โกฮังนะครับผมค่อนข้างที่จะ ดีเลยนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าตัวใหม่มันมาแล้วนะครับผมซึ่งเสียดายมากเลยตัวใหม่เนี่ย คือผมไม่ได้ไปสุ่มนะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะเป็นยานจากโก้นะครับผมแล้วก็เป็นสเปซนะ แหมนึกว่าจะมีดาบลงมานะ นี่เป็นบอลเกงกิอีกาโซ อีเคนะครับผมเรียบร้อย เฟสเซอร์ตุยนะครับ Legend Limited เป็น โอ้เป็นทรังนะครับผมทังโง่นะ เฮ้ย เดี๋ยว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  โอเค ได้เป็นทางด้านของโกฮังทรังมาด้วยนั่นเองนะครับผมนี่โกฮังทรัง6ดาวนั่นเองถือว่าวันนี้ภารกิจเราสำเร็จรุ่ร่วงนะครับผมเราก็หมดไปไม่เยอะเลยนะจริงๆเนี่ยไม่เยอะเลยนะท่านผู้ชมนี่เราให้มาดูโหมดเดียวกันนี่ประมาณนี้เลยเรากดค้างปุ๊บมันก็จะมี
แสงเหมือนแสงภาพชัดแล้วก็พอเลื่อน ปุ๊บแปลงร่างนะครับผมทั้งแปลงร่าง ถ้าเลื่อนอีกฝั่งนึงมันก็เหมือนกันนะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมผลประกอบการก็คือคลิปนี้ไม่เกลือนั่นเองนะผม ส่วนใครที่อยากให้ผมแจก ID ตัวนี้นะครับผมก็ช่วยคอมเมนต์ว่าอยากได้อยากได้อยากได้นะผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนั่นเองนะครับผม ก็โอเคนะใครหมดอะไรยังไงเท่าไหร่ก็ช่วยบอกผมด้วยนั่นเองนะผมสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะผม MEJACK นะครับผมมีเพียงเท่านี้ ผม MEJACK ไปแล้วครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะผมเว็บ Zombierush นะครับผม